ค่ะ
เริ่มเริ่มเริ่มจาก วี หนึ่ง เลยแล้วกันนะครับ
ครับผม
เอาเป็นเสียงตบมือนะครับถ้าชอบคนไหนนะครับพี่คนไหนชอบพี่คนไหนนะครับ
ตบคนนั้นเลยครับ
ตบมือ
เอาให้หงายเลยนะ
อ่ะน้องน้องลี่น้องลี่เชิญเลยครับ
อ้าวขอกันเองบนบนเวทีเลย อ่าซอ
เอาพี่พี่คนไหนนะครับชอบพี่มุกนะครับพี่มุกนะครับ วี หนึ่ง นะครับขอเสียงตบมือดังๆเลยฮะ
ขอเสียงตบมือให้พี่มุกด้วยค่ะ เอาตบมือดิเอาตบมือไม่เอากรี๊ดไม่เอากรี๊ด
พี่เอาไปเลยครับ
ยัง โอ้โหไม่ค่อย
โอ้ทุ่มเทจริง
ลำเอียงอ่ะ
ๆอ่ะ
ผ่านไปแล้วนะคะ
เมื่อกี้นี้นะครับเราวัดได้นะครับ
ครับผม
จากเครื่องวัดเสียงจากออสเตรเลียนะครับที่เราสั่งมานะครับ
ครับผม
เก้าสิบสามจุดห้า เดซิเบลนะครับ
โอ้โห
โคตรเยอะเลย
ใครที่ชอบนะครับพี่แวววาวนะครับขอเสียงตบมือดังๆหน่อยครับผม
ได้ยินแต่เสียงกรี๊ดนะครับ
ตบมือค่ะตบมือ
แสดงว่าที่นี่ไม่ชอบการเต้นนะครับชอบการร้องนะครับ
ค่ะ
พี่แวววาวต้องฝึกร้องมาเยอะๆนะครับ
ครับผม
นะ
โอเคขอบคุณด้วยค่ะ
โอเคนะครับ โอ้ขอบคุณทำไมครับ
เราอยากไม่ไป
อ้าว ยังเหรอ
อาใครที่ชอบคุณแจนนะครับคุณแจนจะร้ายจะรักนะครับ
เออ
ขอเสียงตบมือนะครับผม
ขอเสียงตบมือด้วยค่ะ
ดังมากนะครับดังฟีบฟีบ
พี่สี่นะครับพี่ตุ้ยนะครับขอเสียงตบมือให้พี่ตุ้ยหน่อยนะครับผม
พี่ตุ้ยคะ
โอ้โห
ท่วมท้น
เอาแล้ว
เครื่องวัด
เอาแล้วยังไงอ่ะ
เอาแล้ว
มีคู่แข่งแล้วนะฮะ
คุณมุกกับพี่ตุ้ยนะครับสูสีนะครับ จากเครื่องวัดเสียงจากออสเตรเลียนะครับ
ค่ะ ได้เท่าไหร่คะ
เออมันเท่ากันเลยอะ
ใช่เดี๋ยวเอาเราเก็บไว้ก่อนแล้วกันอ่ะเดี๋ยวเอาพี่บอสก่อนแล้วกันนะ
เราเก็บไว้ก่อนเราเก็บไว้ก่อน อ่ะพี่บอสนะครับพี่บอส
เอาใครชอบพี่บอสตบมือนิดนึงค่ะ
พี่บอสออกแนวเป็นเพื่อนกันตบให้นะครับ
อันนี้แถวบ้านเรียกหน้าม้านะคะหน้าม้า
อย่างนี้เราต้องบอกว่าใคร
อย่างนี้
ใครรู้ตัวนะฮะ
เราต้องขอขอบคุณนะครับสามท่านนะครับที่ตกรอบนะครับบ้าน เอ เอฟ นะครับผม
ครับผม
ยังไม่ตกด้วย ไม่ไปด้วยจะเต้นไงจะเต้นไงเอาจัด
ตอนนี้
ฉัน
เพลงให้เต้นหน่อย
ที่มันยาวไกล
ตอนนี้เราเหลือสองคนนะครับเมื่อกี้เมื่อกี้มันใกล้เคียงกันมากๆเลยนะครับระหว่างพี่มุกนะครับกับพี่ตุ้ยนะครับ
ในใจ
ค่ะเดี๋ยวเชิญพี่มุกกับพี่ตุ้ยด้านหน้าดีกว่าค่ะ
ครับ อ่า ที่เหลือนะครับ หาขวดกรอกน้ำข้างหน้าเราเอาไป
โอเคขอบคุณทั้งสามคนด้วยแล้วกันนะคะ
พี่มุกนะครับเล่นของสูงนะครับแล้วก็พี่ตุ้ยนะครับ
เล่นของต่ำ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอครับ
แต่ละอย่างนี่นะ
หมอกควันควันและจางนะครับ
บอกจังๆละความ
อ่ะโหวตอีกสักรอบนะครับ
ไอ้สิรอบรอบรอบนี้ขอแบบ เอาเอาจริงๆนะครับเอาแบบว่าเอาจากใจเลยนะครับ
จริงจัง ไม่เอาเสียงกรี๊ดนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เครื่องวัดเสียง
หรือว่าเราจะเปลี่ยนเป็นกรี๊ดเดียวพี่ตบมือไม่ค่อยได้ยินเลย
เครื่องวัดเสียงจากออสเตรเลียเราเสียแล้วนะครับถ่าน
ค่ะ
ถ่านหมดนะครับ
เอาเป็นยกมือดีไหมฮะ จะได้นับเลย
เออยกมือถ้าถ้าถ้าจะ work กว่าไหม
work กว่าจะได้รู้เลย
ยกมือได้นะคะเพราะว่าไกลแค่ไหนนักร้องชายเรามองเห็นนะคะ
เพราะว่าอยู่ อยู่แค่ตรงนี้เองนะครับเราสายตายาวครับไปยกมือดีกว่านะครับโต๊ะโต๊ะละหนึ่งมือนะครับ
เอา ครับ
ง่ายดีนะครับ
โอเคค่ะ
ครับ
อ่าใครชอบพี่มุกครับเล่นของสูงนะครับมือสูงสูงครับ
ยกมือเลยค่ะโต๊ะละหนึ่งคน
โต๊ะโต๊ะละหนึ่งคนนะครับโต๊ะละหนึ่งคนนะฮะ
หนึ่ง
โต๊ะนี้กินไปแล้วอ่ะ
สอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เก้านะครับ
เก้าคนนะคะ
เก้าสิบด้านนู้นนะครับสิบ
โอเคค่ะ
สิบนะครับสิบนะครับ
แอบยกแอบยก
สิบโต๊ะนะครับผม
ครับ
อ่ะ
รับเหล้าไปเลยครับ
ยัง ถือก่อนไม่ได้เลยคนนี้
อ่าไม่ค่อยลำเอียงเลย
อ่ะพี่ตุ้ยครับพี่ตุ้ยครับ หมอกแจงจางและควันครับ
โต๊ะละหนึ่งมือนะคะ
อ่านับต่อครับใครใส่ใครรู้ตัวว่าสายตายาว
หนึ่ง
หนึ่ง
นับเลย
สองสาม
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
สี่
เก้านู่น เก้าป่ะเอาสิบสิบเอ็ดข้างหลังนู่นพี่เจ
นับแล้วครับ
เอาใหม่ดินับใหม่
ขอขออีกรอบขออีกรอบครับ
ขออีกรอบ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 
ยกค้างไว้ด้วยนะคะโต๊ะละหนึ่งมือนะคะ
ขออีกรอบนะฮะ
เราเริ่มเริ่มเริ่ม
ยกค้างนิดนึงค่ะยกค้างนิดนึงค่ะ
น้องลี่เริ่มรับจากนี่ก่อนดีกว่าครับจะได้ไม่งงนะครับ
หนึ่ง สองสามสี่ห้า ยกแล้วหนูนับแล้วนะหก เจ็ดแปดเก้า
ขอเชิญคุณมุกกลับโต๊ะเลยนะครับ
สิบเอ็ดค่ะทำเมื่อกี้เลยค่ะ
สิบเอ็ดโอ้โห ขอบคุณพี่ตุ้ยมากขอบคุณพี่ตุ้ยมากๆครับ
ครับผม
ขอบคุณพี่มุกด้วยนะครับ
เล่นของสูงเจอของต่ำลง
ขอบคุณแล้วก็ต้องขอบคุณพี่ตุ้ยด้วยนะคะที่ยกเหล้าให้เราวันนี้นะคะ
เรียบร้อย
โอ้พี่เขาอุตส่าห์ขึ้นมาอย่าไป
ถ่ายรูปเป็นที่ระทึกหน่อยฮะ
ขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราลงไปกินด้วยกันนะคะ
ขอบคุณที่ร่วมสนุกกันนะครับกิจกรรมดีๆอย่างนี้มี น่าจะทุกวันนะครับหรือไม่ก็
ครับ
เอ่อไม่ไม่ประกาศดีกว่าเพราะเราเพิ่งมานะครับเอาเป็นว่าเอาเป็นว่ากิจกรรมดีๆอย่างนี้นะครับมีเฉพาะที่
ใช่ครับ
TurnItUP เท่านั้นนะครับผม
ครับผม
สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ววันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ พรุ่งนี้เป็นวันหยุดนะครับขอให้ทุกคนมีความ